นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอด อี พี ที่สองแล้วนะครับ เออ ใครเห็นเลเวลผมเยอะเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ ฟาร์มเนี่ยนะ นี่ทั้งฟาร์ม monster ฟาร์มข้าว แล้วก็ฟาร์มเลเวลตรงนู้น แล้วผมก็ได้ย้ายทำบ้านตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็ ถางภูเขาตรงเนี้ย นะ เนี่ย ถางปุ๊บปุ๊บเสร็จนะ ใครเห็นเลเวลผมเยอะก็ไม่ต้องตกใจนะครับ วันนี้ผมก็จะมา enchant pickaxe นะครับ ขอให้ได้ประสิทธิภาพไป เอ้ยไม่ใช่ ขอให้โชคลาภ โอ้โห ก็ยังดีฮะ ได้ ประสิทธิภาพคงทน ก็ยังดีฮะ ยังดี โอเค วันนี้ผมก็ ระหว่างที่ ผมเนี่ยรอทุกคนใช่ไหม รออัดคลิปเป็น อี พี ที่สองเนี่ย ผมก็ได้ทำการ เอ่อ ไป เดินเลาะหา แถวแถว แถวบ้านนะครับ จนถ้าผมได้ไปเจอกับหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับ ผมก็เลยจะ มานะครับ แล้วผมก็เนี่ย ขุดแปลงไว้ทำฟาร์มอ้อยนะครับ เออ ผมไม่รู้ว่ามันจะได้ใช้หรือเปล่านะ เออ เดี๋ยวเราไปดูพิกัดกันดีกว่าว่า มันจะไปโผล่ตรงที่ผมได้หาหรือเปล่า นะครับ โอ้ ตอนนี้ขาว โอเค นี่ครับผมก็ได้ทำการ ขุดหาตำแหน่งพิกัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เออ อืม โอ้ย โอ้ มันแหลกๆว่ะ เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะทุกคน เออ โอเค โอเค น่าจะไม่แหลกแล้ว <coughs> แล้วเราจะมาดูกันว่าตำแหน่งที่เราหาเนี่ยมัน มันจะไปโผล่ที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี หรือเปล่านะครับ เออ นั่นก็คือตำแหน่งตรงนี้เลย โอ้ รัวรัว รัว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 กันไป รัวกันไป ตรงนี้อยู่ตำแหน่งที่ เออ เราได้เอาสมุดมาไหม ไม่ได้เอามาซะด้วย เราลองขุดไปตรงนี้ก่อน ปึ๊บ โอเค โอ้ยเร็วอยู่นะ โอเค เราจะมารอลุ้นกันนะฮะว่าเราจะไปโผล่กันที่ไหน จะตรงตำแหน่งที่เราเจอหรือเปล่า อืม โอเคฮะ ก็ตรงตำแหน่งที่เรามาพอดีเลยนะครับ แล้วก็มืด เฮ้ย นี่มันเตียงฉันนะ โอเค ถ้าได้ยินเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยนะครับผม โอเค เอาเป็นว่าการมา ที่หมู่บ้าน เอฟ ซี เราก็ มาเป็นที่เรียบร้อย แล้วนะครับ เออ ทีนี้เนี่ย นี่ไงสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือ เครื่อง Re-Enchant นั่นเองนะครับผม ต้องการแค่นี้แหละ ที่ที่จริงอาจจะทำนานแล้วแต่ว่ามัน มันไม่มีอ่ะเออ ไม่รู้ว่า เอ็น พี ซี มันจะวาร์ปเข้ามาด้วยหรือเปล่า ถ้าวาร์ปเข้ามาก็เฮฮา <laughs> โอเคไปเราไปบ้านกันดีกว่า เดี๋ยว อี พี นี้ก็น่าจะได้ทำฟาร์มอ้อยมาหือมานะครับ เพราะว่า เราก็จะเปลี่ยน เอ็น พี ซี อาชีพของ เอ็น พี ซี ทั้งหมดเนี่ยเป็นบรรณารักษ์ ใช่ โอเค มาตรงนี้ไม่เสียงดัง เสียงดังมาก โอ้ โอเคฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าเราจะวางไว้ตรงนี้ เราจะมาลอง เอ่อลอง ประสิทธิภาพ ไอ วี ฮะ เฮ้ย รู้สึกว่าอยากได้ diamond diamond เนี่ยผมก็ได้ไปทำการหามานะครับ เดี๋ยว ผมว่าต้องไปเอามาอีกก้อนหนึ่งดีกว่า เออ เพราะว่าผมก็ขุดเหมือง แล้วก็ ฟาร์มเลเวลดีๆได้มาเยอะ อืม เราไปเจอที่หนึ่งแบบดวงโคตรดีฮะ เจอ diamond โอ้โห ปุ๊บ อืม ลงอย่างนี้ถามว่ามีเสี่ยงตายไหม มีครับ แต่ผมก็อยากลงนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าอยากลงทำไม โอเค เราไปที่ฟาร์ม diamond กันเลย โอ้ เสียงซอมบี้ดังมาก ดังมากจริงๆนะเสียงซอมบี้เนี่ย ถ้าคลิปออกกระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับผม จึ๊บ นี่มาตรงนี้ เราจะมาขุดแค่หนึ่งก้อนก็พอนะครับ ที่เหลือเรารอให้ได้โชคลาภดีกว่า นี่ โอเค เอามาแค่นี้พอ นะ นี่ครับ คือที่ผมเจอแล้วผมก็ไม่อยากจะขุดเยอะ เพราะว่ามันเปลืองนะ รอให้เราได้แบบ พวกโชคลงโชคลาภ ขอให้ได้โชคลาภก่อนนะเออ อืม โอเค ให้เราได้โชคลาภก่อนนะครับ แล้วก็เลเวลอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำฟาร์มนะครับ การเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ถ้าใครเจอ spawn monster เนี่ยคือดีมากเลยนะครับ ซอมบี้ก็ได้ฮะ ซอมบี้เราก็ไม่ต้องการเนื้อเน่า แต่ว่าเราก็เอาไปแลก สามารถเอาไปแลกกับ เอ็น พี ซี ที่เป็นนักปรุงยาได้ เออ แล้วมันก็จะดี แล้วมันก็จี้เสิร์ช เฮ้อ โอเค ขอกินอาหารสักแป๊บหนึ่งอืม ถามว่าของผมเพชรครบทุกตัวยังก็ยังฮะ ผมก็รอโชคลาภเนี่ยแหละฮะ ที่จะ ผมต้องการ pickaxe อีกอันนึงก็คือโชคลาภนะฮะ อืม แต่ถ้าไม่ได้โชคลาภก็ไม่เป็นไรฮะ ได้ประสิทธิภาพคงทน นุ่มนวล ขอแค่เนี้ย นุ่มนวล ขอให้ได้นุ่มนวลก็พอ ขอแค่นุ่มนวลก็พอฮะ เอ่อ อ๋อ stick อยู่กับตัวเรา อ่า pickaxe โอเค โอ้ย โอเคฮะ เราจะมารอลุ้นกันดีกว่า แล้วผมก็จะอีกอย่างหนึ่งเลยที่ผมหาเวลได้ดิบได้ดี โอ้ ขอให้ได้แบบ โอ้โห ประสิทธิภาพทุกคน โอ้ อะไรกันวะเนี่ย อันนี้ประสิทธิภาพอย่างเดียว ประสิทธิภาพ ไอ วี อ่ะ ได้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  แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมว่านะ เรามาทำฟาร์มอ้อยกันก่อนดีกว่า ก่อนที่จะไปไหนนะครับ ก่อน มาไว้นี่ก่อน สักแป๊บหนึ่ง ถังน้ำ เอ่อ ไอถัง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สองถัง ห้า ห้า แล้วเราก็ไปเอาน้ำ แล้วก็มาทำฟาร์มอ้อยกันเลย อ่า นี่ก็คือฟาร์มอ้อยนะครับ ที่ผมทำไว้ชั่วคราว โอเค แต่ฟาร์มอ้อยตรงนี้ก็น่าจะได้ทำแบบถาวรเลยนะครับ ที่ผมขุดตรงนี้ไว้ ปึ๊บ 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 โอเค ตรงนี้เหมือนตรงนี้ก็ยังไม่ได้ไปลงดูเลย โอเคฮะ อ่า มันก็เสียเวลาในการนั่งวางนั่งวางอย่างนี้แหละฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะ speed ไปเลยละกันนะครับ ไปโอเคครับทุกคน เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วปะ แล้วเราไปเอาอ้อยที่เหลือเนี่ยมานี่กันดีกว่า ไปเอาอ้อยตรงนู้นเนี่ยมา โอ้ย ไปเอามาปลูกกันดีกว่า ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้ว อ่า เราจะไปดูกันว่า อ้อยของเราเนี่ยมันจะได้กี่กรองกัน ตรงนี้ผมก็จะไม่ถางออกนะ ผมจะเอาแค่สองต้นบน ผมก็จะมีเวลาอัดคลิปแบบวัน อาทิตย์ละคลิปอย่างเงี้ยเออ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่แบบ ลงแบบช้านะใครที่รอดูรอดูอยู่ก็ขออภัยด้วยนะครับเออ พอดีว่ามันอันนี้จริงๆ มันอัดแบบผมก็ต้องเรียนอ่ะเออเพราะว่ามันแบบมันเปิด ให้เรียนออนไลน์แบบผมก็ขึ้นชั้นใหม่แล้วเออว้าย แล้วทำไมแชทกูเด้งวะเนี่ย โอ้โหเอ้ย ดูดิผมดังไงมีแต่คนทักหาเออ ก่อนอื่น มาวางกันก่อน ไม่ ชุบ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 โอเคเอาเป็นว่านอนก่อนนอนยังไม่ได้เหรอ ต้องนอนได้ดิ เอา นอนยังไม่ได้เว้ย เฮ้ยเออนี่นอนได้ละ โอ้โหเอ้ยนึกว่านอนไม่ได้ โอเค นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเออ แล้วทีนี้เราก็จะ มา พาไปดูบางสิ่งบางอย่างดีกว่า ผมบอกหาเวลได้ดี ใช่ฮะมันหาเวลได้ดีมากเลย ก่อนอื่นผมขอเอาเตียงนอนไปด้วยดีกว่า เผื่อขึ้นมาแล้วมันมืดเราจะได้นอนทันทีนะครับ โอ้ย โอเค ตึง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  ลงไปลงไป นี่ก็คือเป็นเหมืองนี่เป็นถ้ำที่ตรงนี้ที่สำรวจหมดแล้วนะ นี่ตรงนี้ผมก็สำรวจหมดแล้ว โอเค มันอาจจะลึกๆหน่อยซับซ้อนตรงนี้ก็ปิดไว้ ตรงนี้ผมก็ทำแบบ ไว้นะเพื่อให้รู้ว่าตรงนี้ ที่ขังตรงนี้ก็มันก็ตื้นๆนะเนี่ยเดินมามันก็มีเสียงซอมบี้ละ นี่ spawner ซอมบี้นะฮะ โอเค ผมหาเวลยังไงเหรอครับเนี่ย โอ้ย Shopee มาเด้งอะไรตอนนี้ แล้วผมก็ปรับความยากตรงนี้เป็นยากนะครับ แล้วผมก็ยืน เอ เอฟ เค รอนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดคลิปไปตอนที่ monster เอ้ย ซอมบี้เยอะๆก่อนกันแล้วกันนะครับ ไป โอเคฮะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าเราจะได้ สามสิบเป๊ะหรือเปล่า ผมก็ดองไว้ประมาณนี้ อ่า เรามาดูกันนะ โอ้แบบมีชุดกงชุดก่อทอง เยอะนะ เออ เอาจริง นี่เราก็ฟาร์มไปฮะ อืม เรามาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่กันนะฮะ หมดนี่จะถึง สามสิบ เลยหรือเปล่า โอ้โห โอเค สามสิบ พอดีฮะ แล้วก็มีซอมบี้ล่วงมาเรื่อยๆนะ เออ เออ เอ เอฟ เค ไม่ ไม่ถึง สิบ นาทีนะ ถ้าที่ผมดูนี่มีเจ้ามันฝรั่งมีเหล็กด้วย มีแครองแครอท โอเค เอามานะครับ โอเค เดี๋ยวมันก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลย เดี๋ยวแป๊บนึง ขอเปลี่ยนเป็นโหมดง่ายก่อน เอ้ย ไม่ใช่ง่าย ปกติ โอเค เนี่ย มันก็จะ ถ้ามืด มันก็จะมีมาเกิดข้างนอกอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าไม่มืดมันก็จะไม่เกิดหรอกนะ เออ แต่อันนี้มันมืดไงแล้ว เรามายืน เอ เอฟ เค ตรงนี้นาน ใช่ฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไป enchant กันเลยนะครับ ว่าเราจะได้โชคลาภหรือเปล่า ครั้งนี้ขอให้ได้โชคลาภเถอะ ถ้าได้อะแบบโคตรดี แบบดีแบบจี้สุดนะ โอเค ดาบของผม ผม enchant ได้เนี่ย มันได้เป็นกระเด็นแล้วก็อะไร ความหายนะของสัตว์ขาวอะป่องอะไรสักอย่างเออ ไอ วี ผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไร ผมก็ไม่เคยเห็นแบบ เอ่อ enchant ได้ของแบบนี้สักเท่าไหร่นะ อ่า โอเค ขึ้นมา โอเคฮะ โอ้ย ทำไมรู้สึกว่าเสียงเกมเบาๆจัง เดี๋ยว ขอนอนก่อน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไมเสียงเกมเราเบา โอ้โห เป่าไว้สักหกเลย เอ่อ เอาเป็น ห้าสิบห้าพอ โอเค โอเค ลาพีชเนี่ย ดูเหมือนจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาในบ้านก่อน เออ ลาพีช โอเค นะฮะ ขอให้ได้ของดี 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 เอ้ย ประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพคงทน คงทนประสิทธิภาพ โอ้โห นะโอเค เรามาทำทั่งกันดีกว่า ปุ๊บ ทั้งทั้ง ปุ๊บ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  แล้วพอเราทำทั่งเสร็จแล้วใช่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บเราก็ได้ประสิทธิภาพ V จัดไปฮะ แล้วเรามาดูประสิทธิภาพ V กันดีกว่านะ ทดสอบนะ โว้ว โว้ว ก็เร็วอยู่ ก็พอใช้ได้ฮะ ก็พอขุดเหมืองอืม แต่ว่าโอ้โหผมก็ต้องมานี้ใหม่ โอ้โหช่างมันเถอะฮะ อืม แล้วผม กลับมาตรงนี้ แล้วผมจะเอาตรงนี้เป็นอะไรผมกะว่าเนี่ยจะเอาเป็นฟาร์มข้าว ตรงนี้นะครับผมกะว่าจะทำเป็นฟาร์มข้าวนะเออ กะว่าจะขยายเป็นฟาร์มข้าวนะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาเก็บเมล็ดตรงนี้กันก่อน ก็ปลูกไว้ตั้งแต่หนึ่งศตวรรษที่แล้วก็เพิ่งได้มาเก็บนะ โอเค โอ้ โอเคเดี๋ยวเราไปให้อาหาร เจ้าพวกนี้ก่อน เจ้าพวกนี้คือแบบ โอเค มามาลูกลูกลูกมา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  รู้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 ว่าหิวนะรู้ว่าหิวมามามา มากินมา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  เนี่ยโอ้โห คนอะไรคุยกับวัวได้ อืม อืม มาตรงนี้ปุ๊บก็อาจจะรู้สึกถึงความแหลกและหน่วง ใช่แหลกและหน่วง แล้วก็กดให้รัวๆฮะตัวไหนยังไม่ได้กินมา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  อืมกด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  โหยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โหโอเคเอาเป็นว่าพอแค่นี้ มันอันนี้กันไป มันทำให้ผมแหลก <laughs> มันทำให้ผมแหลกมาก อืมโอเค ฮึบตรงนี้เสร็จปุ๊บปุ๊บปลูกข้าวไม่ใช่ดิไม่ปลูกมันฝรั่ง โอเคแล้วก็ปลูกแครอทแครอทนะ ปลูกข้าวฮะ โอ้ย ทำไมใครมันทักมาหาผมอีกเนี่ย โอ้โหแบบคนดังนะแชทคนดังเด้งตลอดเลย แชทคนดังเด้งตลอด <laughs> เลย คนดังคนดังร้อยซับนะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ stream เลยแต่ว่าวันนี้ก็น่าจะได้ stream หรอมั้ง นะเออแบบ เอาใจคนดูหน่อย เพราะว่าวันนี้ก็ไม่ได้ stream นานละ ก็อาจจะ stream เกมนะครับ ใครที่อยากดูก็อย่าลืมไปชมที่เพจ AezaXD X ทู กันด้วยนะครับ underscore X ทู นะ เออ เพื่อจะได้ไม่พลาด แบบ stream ใหม่ๆ เกมใหม่ ผมก็อาจจะแบบทดลองเล่นเกมใหม่อะไรประมาณเนี้ย เออ เออ ตรงนี้เอาเป็นเหล็กฝากไว้ตรงนี้ก่อน เก็บของไม่เป็นระเบียบอีกแล้วเรา โอเค อืม ตรงนี้เดี๋ยวนอกรอบเอามาโหลดทีหลังนะ เออ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากได้นั่นก็คือ เออ คืออะไร ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อ่ะ อืม อ้อยตรงนี้ก็เริ่มโตแล้ว เออว่ะ ฟาร์มแกะ เออ ผมอยากทำฟาร์มแกะนะ แต่ว่าก็คงได้ไปทำที่ฟาร์ม เอ็น พี ซี นู่น อืม เพราะว่าอะไร เพราะว่ามัน เออเด้งอีกแล้ว โอเค เราเอาเหล็ก เอาเหล็กไปเผาดีกว่า โอเค มันจะได้แบบ เราจะได้เลเวลด้วย อืม ปึ๊บ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ชิบชิบนี่ ใครอาจจะสังเกตทันเยอะนะ เออ ไม่ใช่อะไรฮะ ขุดมาเนี่ย กี่กองเนี่ย ห้ากอง ขุดมาทำอะไรนักหนาก็ไม่รู้ อันนี้ก็หินย้อยฮะ นี่เป็นพิกัดนะ นี่ เป็น อันนี้เป็นพิกัดของฟาร์ม เอ็น พี ซี นะครับ นี่ ก็โอเค ผมกะว่า เออ แบบไป ถ้าเจอ Armadon Mine เราก็จะไปลุยนะครับ แล้วก็หาป้ายชื่อ ใช่ หาป้ายชงป้ายชื่อมาทำเป็นฟาร์มเหล็กนะ เราจะได้แบบมีเหล็กใช้อย่างมหาศาลนะครับ หรือไม่เราก็ลาก เอ็น พี ซี เนี่ย มาทำฟาร์มเหล็กไว้แถวๆนี้นะ เออ มันจะได้แบบไม่ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ เออ แต่ว่าเราก็คงจะได้มาทำฟาร์มเหล็กตรงนี้นั่นเอง เออว่าอยากไปตะลุย อยากเฮฮาไหมทุกคน โอเค มา เรามาตะลุยกันตรงนี้กันก่อน โอเค อ๋อ มันเป็นทางเหมืองที่ อะไรครับเนี่ย <laughs> โอเค เรามาขุดทองแดงไว้ด้วยดีกว่า เออ โอเค มันจะได้แบบ เราจะได้เอาไปเผาเอาเลเวล เออ เลเวล เลเวล อ่า เออ อยากเรียนแบบโปรแกรมเมอร์ มันจะแบบเขียนเกมเล่นเอง แต่ว่าก็คงทำไม่ได้นะ เพราะว่าผมเรียนสายช่างยนต์ โอเค อ่า มีอะไร เก็บไป เก็บไป เก็บ เก็บ เก็บไป เก็บ เก็บ โอเค เอาเป็นว่า อี พี นี้ก็ขอจบไปก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย yeah.